สวัสดีครับเข้าสู่ช่วงเวลาของ T-Talk Podcast กันอีกครั้งหนึ่งครับกับผมธีรพัฒน์ วรรณฤมลครับพูดถึงเรื่องของความบันเทิงภาพยนตร์ที่สุดคลาสสิกครองใจของคนดูหนังมาทุกยุคทุกสมัยคงไม่มีเรื่องอะไรที่จะมาเทียบเท่า The Godfather นะครับทำออกมา 3 ภาคด้วยกันจากฝีไม้ลายมือการกำกับของ Francis Ford Coppola ที่น่าสนใจก็คือว่าถ้าเราจะหาหนังสักเรื่องหนึ่งที่บอกว่า คือในวงการหนังเนี่ยเขาจะบอกว่าหนังภาค2เนี่ยไม่มีทางที่จะทำเอาชนะหนังภาคแรกได้นะครับ แต่ถ้าจะหาตัวอย่างหนังสักเรื่องหนึ่งที่บอกว่าภาค2เนี่ยทั้งดังทั้งปังกว่าภาคแรกก็ต้องเป็น The Godfather นี่แหละนะครับในภาคแรกนะครับ The Godfather ทำมาในปี 1972 ได้รับรางวัลออสการ์ 3 รางวัลด้วยกันภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนะครับแสดงนำฝ่ายชายยอดเยี่ยมคือมาลอนแบรนโดรับบทเป็นวีโต้ คาริโอเน่ Godfather ตัวจริงของจริงนะครับแล้วอีกรางวัลหนึ่งที่ได้ก็คือทางด้านของเขียนบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยม พอมาภาค 2 ปี 1974 นะครับ The Godfather เอาชนะรางวัลออสการ์ได้ถึง 6 รางวัลนะครับทั้งภาพยนตร์ยอดเยี่ยม แสดงสมทบฝ่ายชายยอดเยี่ยมคือโรเบิร์ต เดนิโรมารับบทเป็นวีโต้ คาริโอเน่ในตอนหนุ่มนะครับแล้วก็ผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนั่นฟรานซิส ฟอร์ด คอปโปลาได้ไปสบาย เขียนบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมกำกับศิลป์ยอดเยี่ยมแล้วก็ ดนตรีประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยม 6 รางวัลเหนาะๆหลังจากนั้นทิ้งท้ายไปอีก 10 กว่าปีนะครับภาค 3 The Godfather ในปี 1990 ก็ถือว่าเป็นการจบไตรมาสของหนังมาเฟียสุดคลาสสิกเรื่องนี้จากปลายปากกาของมาริโอ พูโซและที่น่าสนใจก็คือว่าทั้ง 3 ภาคเนี่ยนะครับ มาริโอ พูโซมาช่วยในการเขียนบทด้วยตอนแรกมีข่าวคราวว่า คอปโปล่าจะทำ The Godfather ภาค 4 แต่มาริโอ พูโซเสียชีวิตไปก่อนก็เลยบอกว่าถ้าไม่มีพูโซก็จะไม่ทำแน่นอนนะครับคอปโปล่าก็นำเอา The Godfather ภาค 3 เนี่ยมาตัดต่อใหม่ครับเพื่อเฉลิมฉลอง 30 ปีของ The Godfather ภาค 3 แล้วก็ปี นี้จะเป็นปีที่ครบรอบ 50 ปีของ The Godfather ทั้งหมดทั้งมวลเลยใกล้จะมาถึงแล้วนะครับคอปโปล่าก็ ตัดต่อนี่แต่ที่ตัดต่อเวอร์ชั่นที่ออกมาล่าสุดเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเป็นการเฉลิมฉลอง 30 ปีของ The Godfather ภาค 3 โดยใช้ชื่อว่า The Godfather Coda Death of Michael Corleone ก็คือตัวเอกของเรื่องลูกชายของวีโต้ คอร์เลโอเน่ซึ่งนำแสดงโดยอัลปาชิโนนะครับที่จริงแล้วเนี่ยนะครับในส่วนของคอปโปล่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้คิดเลยว่าหนังเรื่องนี้จะมีภาคต่อ เพราะว่าในภาคหนึ่งหลังจากที่วีโต้คอร์เลโอเน่เสียชีวิตนะครับไมเคิลคอร์เลโอเน่ขึ้นมาแทน ตอนจบของหนังเรื่องนี้จะเป็นฉากที่ ไมเคิลคอร์เลโอเน่ จัดงานที่บ้านแล้วก็มีคนเข้ามาแสดงความยินดี ภรรยาลูกพยายามจะเข้าไปหาแต่ประตูก็ปิด นะครับเหมือนกับว่าโลกของไมเคิลคอร์เลโอเน่จะไม่มีวันเหมือนเดิมคอปโปล่าบอกนั่นละเป็นการจบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแต่หลังจากนั้นนะครับบริษัทผู้สร้างคือ Paramount ก็บอกว่าเฮ้ยทำภาค2เถอะคอปโปล่าก็ ทำก็ทำอะไรประมาณนั้นปรากฏว่าโอ้โหภาค2เนี่ยดังยิ่งกว่าภาคแรกซะอีกนะครับหลังจากนั้นนะครับพอถึงภาค3เนี่ยมันใช้เวลา16ปีหลังจากภาค2 Paramount ก็บอกว่า เอามาคอปโปล่ามากำกับภาค3นะคอปโปล่ารีบตัดสินใจเลยเพราะบอกว่าตอนนั้นกระเป๋าแห้งพอดีถังแตกนะคอปโปล่าก็บอกกับพาราเมาต์บอกว่า I was broke <laughs> I needed the money นะบอกอยากได้เงินก็โอเคก็เลยไปนั่งคุยกับมาริโอพูโซ มาดูซิว่าพล็อตเรื่องราวจะเป็นอย่างไรอย่างไรมาริโอพูโซก็บอกว่าเฮ้ยชื่อหนังเอาชื่อนี้ดีกว่า The Death of Michael Corleone คอปโปล่าก็ชอบมากนะครับก็เลยไปคุยกับทางพาราเมาต์บอก no ไม่มีทางชื่อ Godfather เป็นแบรนด์เนมที่ดีอยู่แล้วอย่าไปเปลี่ยนก็เลยต้องเป็น The Godfather Part 3 หรือว่าภาค 3 นะครับพาราเมาต์ก็อยากจะให้เร่งสร้างให้มันเสร็จเร็วๆเอามาฉายฉลองคริสต์มาสนะครับคอปโปล่าก็แบบโอ้โหต้องรีบเลยนะต้องรีบให้พูโซเขียนพล็อตเขียนบทแล้วก็ต้องรีบหาดารามาเล่น ในภาคนี้เนี่ยไมเคิลคอร์เลโอเน่จะล้างมือ นะครับคือจะไม่ทำกิจการแปดเปื้อนและจะเอาเงินเนี่ยไปลงทุนในวาติกันอะไรประมาณนั้นนะครับก็เป็นยุคของลูกสาวที่ขึ้นมาแล้วก็คือ มาเรียนะแมรี่นะแมรี่คอร์เลโอเน่นะครับซึ่ง ตอนแรกวางไว้ว่าจะให้ดาราสาวที่โด่งดังในยุคนั้นคือวิโนนาไรเดอร์มารับบทเป็นแมรี่คอร์เลโอเน่แต่ปรากฏว่าวิโนนาไรเดอร์ติดคิวถ่ายหนังเรื่อง Mermaids คอปโปล่าก็รอไม่ไหว ก็เลยเอ๊ะจะเอาใครดีเอางี้วะ นะครับเหลือบตาไปมองเอาลูกสาวโซเฟียคอปโปล่านี่แหละมารับบทแทนกันแล้วกันเพราะว่าโซเฟียนั่นก็เป๊ะเลยนะครับอายุ18เขาบอกว่าดีกว่าไปเอา ดาราอายุ 20-30 แล้วมารับบทเป็น teenager นี่เป็นไปไม่ได้ก็เลยเอาโซเฟียนั่นแหละเพราะว่าโซเฟียเนี่ย ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเธออยู่ในกองถ่ายของ The Godfather รู้เรื่องราวของ The Godfather รู้เรื่องราวของ Michael Corleone เป็นอย่างดีแล้วก็เลยขอให้โซเฟียมาเล่นตอนแรกลูกสาวก็ไม่กล้านะคอปโปล่าก็บอกมาเล่นเถอะปรากฏว่าโอ้โห พอหนังออกฉายนักวิจารณ์ดูนะครับด่าโซเฟียซะย่อยยับเลย นะครับบอกว่า เล่นไม่เอาไหนเลยนะเสียดายทำหนังที่พ่อสร้างเละเทะไปหมดอะไรเงี้ยคอปโปล่าแบบผู้พ่อฟรานซิสฟอร์ดคอปโปล่าบอกเสียใจมากเหมือนกับกล่องดวงใจโดนทำลายเลยเขาบอกจะบ้าหรือว่าเด็กอายุ18เพิ่งมาเล่นหนังเรื่องแรกโอ้โหด่าสาดเสียเทเสียแบบนี้นะครับแต่ก็เขาก็ยอมรับว่าโอเคมันก็อาจจะมีบาง ท่วงบางตอนบางฉากที่มันอาจจะไม่ถึงรสอะไรประมาณนั้นคอปโปล่าก็กลับมานั่งดูหนังของตัวเองนะครับบอกว่าอ๋ออาจจะเป็นว่าบางซีนเนี่ยเขาเหมือนกับว่าเวลาถ่าย โซเฟียที่มารับบทเป็นแมรี่คอร์เลโอเน่นี่อยากจะให้แสดงความรู้สึกแบบให้เต็มที่แต่โซเฟียอาจจะ บีบคั้นตรงนั้นไม่ออก นะและกล้องก็ยังไปแช่อยู่ตรงนั้นนะก็เลยทำให้เหมือนกับ นักวิจารณ์คงจะวิจารณ์ในจุดนี้ด้วยอะไรประมาณนั้นคอปโปล่าก็บอกว่าอ่ะก็เลยมีคิดอยู่ในใจเหมือนกันว่าอยากจะนำหนังมาตัดต่อใหม่แต่ทำอะไรก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าลิขสิทธิ์เป็นของ Paramount แต่พอเมื่อปีที่แล้วเนี่ยพอ The Godfather ภาค 3 เนี่ยใกล้จะครบ 30 ปีนะคอปโปล่าก็ คุยนะครับกับทาง Paramount โดยคุยกับตัว CEO เลยนะ Head ของ Paramount ในตอนนี้ก็คือจิมเจียโนพูโลสเนี่ยนะครับบอกว่า สนใจอยากจะนำเอา The Godfather มาตัดต่อใหม่ไหมนะเพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง 30 ปีก็แล้วกันในส่วนของ CEO ของ Paramount ก็โอเคนะครับคอปโปล่าก็นำมาตัดต่อบางเรื่องบางตอนให้มันกระชับขึ้นแล้วบอกว่าขอใช้ชื่อว่า The Death of Michael Corleone ก็แล้วกันทาง Paramount ก็ยินดีไม่มีปัญหาคอปโปล่าก็บอกว่าใน เรื่องของภาคนี้ที่เอามาตัดต่อใหม่อย่าไปเรียกว่าเป็น Director Cut เลยเพราะว่า ไม่ได้ทำให้หนังมันยาวขึ้นเพราะส่วนใหญ่ถ้าเราดูนะฮะ Director's Cut ก็คือตัดตามที่ผู้กำกับชอบแล้วก็ดึงเอาฉากที่อาจจะโดนทิ้งไปอะไรไปกลับเข้ามาใหม่คอปโปล่าบอกไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าหนังถูกตัดให้สั้นลงด้วยซ้ำไปหนังตอนที่ฉายเนี่ยนะครับในปี 1990 นะครับหนังมีความยาวทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ2ชั่วโมงกับอีก50นาทีแต่ในเวอร์ชั่นล่าสุดเนี่ยนะครับที่ออกฉายในบางโรงเมื่อปีที่แล้วเนี่ยหนังมีความยาว2ชั่วโมงกับอีก38นาทีนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะกลับมาดื่มด่ำกับ The Godfather นะครับตามใจที่ผู้กำกับเขาอยากจะแสดงออกมาโดยห้องยิ่งชื่อหนังเนี่ย เพราะว่าคอปโปล่ากับมาริโอพูโซบอกว่าเนี่ยชื่อแรกที่คุยกันคิดกันก็คือ The Death of Michael Corleone ก็ไม่เป็นไรหลังจากหนังฉายไปแล้ว30 ปีก็ได้ทำตามใจที่ตัวเองชื่นชอบนะครับส่วนโซเฟียคอปโปล่าไม่ต้องห่วงครับตอนนี้เธอได้ดิบได้ดีทางด้านของการเป็นผู้กำกับหนังนะครับแล้วก็ทำหนังได้ดีมากหนังเรื่องหนึ่งที่อยู่ในใจของทุกคนก็คือ Lost in Translation แล้วก็ล่าสุดนะครับเธอก็กำกับหนังนะครับหนังของเธออยู่บน Apple TV ด้วยนะครับไปดูได้เลยนะครับซึ่งทาง T-Talk Podcast ก็ได้วิจารณ์มาแล้ว On the Rock นะครับลองไปหามาดูได้นะครับใครที่อยากจะดื่มด่ำกับ The Godfather ไปดูได้ทั้งภาค 1 ภาค 2 แล้วก็ลองมาดูภาค 3 เวอร์ชันล่าสุดที่คอปโปล่า ตัดสินใจแล้วก็เต็มใจนะครับแล้วก็ทุ่มเทอย่างมากในการตัดต่อใหม่ The Godfather Coda Death of Michael Corleone ครับ